สวัสดีครับเพื่อนๆครับพาเพื่อนๆมาชมนะครับ สวน เล็กน้อยนะครับผักขมจีนนะครับผมนะ โดนเก็บขายไปเยอะเลยนะครับผมนะ เหลือแต่ต้นอวบๆนะครับผมนะ เดี๋ยวจะเก็บไปทำกับข้าวเนาะเดี๋ยวมาถ่ายเพื่อนชมนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผมนะเก็บเลยนะครับ เดี๋ยวฝนตกก็ถ่ายไม่ได้เนาะนะครับผมนะ กำลังงามๆเลยนะครับ แต่ก็โดนเก็บขายไปเยอะแล้วนะครับผมนะครับ ดูนะครับ ยอดอวบๆนะครับผม ต้นจะโตกันเลยนะครับผมนะ ทำ ผัดน้ำมันหอยนะครับ ลวกจิ้มน้ำพริกเนาะต้มจับฉ่ายนะครับผมนะแกงส้มแกงเลียงได้หมดนะครับผมนะ นะครับหนูจะเก็บไป ลวกกินกับน้ำพริกเนาะ ต้นไหนงามผมจะเก็บเลยนะครับผมนะ ที่แตกใหม่เนาะนะครับผมนะ เนี่ยครับ ได้หนึ่งกำมือแล้วนะครับผมนะ งามๆกันเลยนะครับผมนะครับดูแต่ละยอดนะครับผมนะ ดูนะครับ นะครับอวบๆเลยนะครับผม เนี่ยผมก็จะเก็บ ของยอดน้อยๆนะครับผมนะที่เขาแตกมาเนาะ ต้นใหญ่ก็จะเอาไว้นะครับ ยอดใหญ่เราก็ยังไม่ตัดเนาะยังไม่เก็บนะครับผมนะ ผมจะไล่เก็บยอดน้อยๆนะครับผม ครับก็จะมียอดน้อยๆนะครับกระแดง นะครับ เดี๋ยวไปเลือกเอายอด อ่อนๆเนาะนะครับแล้วก็ทำกับข้าวนะครับ มาถ่ายเพื่อนชมเนาะตอนบ่ายเลยครับ อากาศร้อนๆกันเลยนะครับผมนะครับ ในสวนก็จะมีฟักทองนะครับผม มีแคขาวแคแดงนะครับมัน สำปะหลังนะครับผมนะ มีน้อยหน่าเนาะ มีมะเขือนะครับผมนะ แล้วก็เนี่ยครับมี มะขามเทศนะครับกำลังโตเนาะนะครับผม มีปลูกหลายอย่างนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นสวนโกโก้นะครับผมนะ พอทองกำลังงามเลยเนาะครับ นะครับ มีมะเขือพวงนะครับ อยู่หลังบ้านพี่ชายนะครับผมนะครับ แล้วก็มีมันเทศนะครับ มันเทศสีเหลืองเนาะเนี่ยนะครับ งามๆเลยครับกำลังโตเลยเนาะนะครับดอกฟักทองก็กำลังแตกเลยนะครับผมเนาะ นะครับสวน ผักขมจีนนะครับผมนะ งามๆกันเลยเนาะนั่นดูนะครับฟักทองยอดอย่างอวบเลยนะครับผมนะ แต่ผักขมจีนก็ตัดขายไปเยอะนะครับผมเนาะก็จะแตกเรื่อยๆเนาะนะครับ ที่ยอดสั้นๆนี่คือตัดไปขายนะครับผมเนาะ งามๆกันเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ถ่ายเพื่อนชมแค่นี้นะครับผมนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมนะ สำหรับคลิปวันนี้คลิปนี้นะครับสวัสดีครับนะครับผม